สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินค่ะจะพาทุกคนมาพบกับบ้านนะคะซึ่งเป็นบ้าน Luxury Pool Villa ค่ะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ตำบลทับใต้นะคะอำเภอหัวหินค่ะซึ่งถ้าหากว่าจากโครงการหมู่บ้านนี้นะคะเข้าไปในตัวเมืองหัวหินหรือว่าไปชายหาดเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ15นาทีค่ะหรือว่าจะไปปราณบุรีก็ประมาณ20นาทีเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านนะคะเขาเป็นบ้านในโครงการค่ะซึ่งเขามีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะมีรปภ24ชั่วโมงแล้วก็พี่รปภเนี่ยค่ะเขามาตรวจตราให้นะคะทุกชั่วโมงเลยค่ะ บ้านนะคะหลังนี้ที่เปิ้ลพามาชมเนี่ยค่ะเป็นบ้านไทย A นะคะเขามีพื้นที่125ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเนี่ย256ตารางเมตรนะคะซึ่งตรงนี้เปิ้ลยืนอยู่หน้าบ้านนะคะด้านซ้ายมือด้านนี้นะคะก็จะเป็น ที่ทิ้งขยะนะคะเวลาเขาจะมีการมาเก็บขยะให้วันเว้นวันเลยค่ะ แล้วก็ประตูทางเข้าของเขาตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนค่ะซึ่งเขาติดระบบอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนู้นค่ะจะเป็นประตูเล็กนะคะ ตรงนี้ค่ะสำหรับคนเดินเข้าหรือว่าสำหรับช่องทางของจักรยานค่ะ บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่จอดรถค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะเขาทำหลังคาคลุมไว้ให้แล้วนะคะรองรับการจอดรถได้2คันเขาปูกระเบื้องยาวให้เลยค่ะแล้วก็ด้านข้างนะคะตรงนี้จะเป็นห้องปั๊มของสระว่ายน้ำค่ะ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ อีกห้องหนึ่งด้านนี้จะเป็นห้องเก็บของค่ะเราสามารถเก็บอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ไม้กวาดอุปกรณ์ล้างรถได้ค่ะเขาปูกระเบื้องไว้ให้แล้วด้วยนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาเป็นบ้านทรง L ค่ะแล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เป็นบ้านพร้อมเข้าอยู่มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมค่ะพร้อมกับการตกแต่งสวนนะคะซึ่งหลังนี้ค่ะเขาจัดตกแต่งให้เป็นสวนหินนะคะดูแลง่ายมากเลยค่ะเพราะตรงนี้เราไม่ต้องเสียค่าตัดหญ้าเลยนะคะก็จะมีต้นไม้ที่เขาจัดให้เป็นริมรั้วนะคะแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะเป็นต้นไม้ประธานตรงนี้นะคะตรงนี้เขาก็จะเป็นหินทางเดินไว้ให้ค่ะ ทุกคนคะบ้านหลังนี้ค่ะเขาให้สระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ4x8 เมตรแล้วก็เป็นระบบ Overflow ด้วยค่ะเราเวลาเราพักผ่อนหย่อนใจนะคะเราได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะทำให้รู้สึกสงบมากเลยค่ะ บริเวณริมรั้วตรงนี้นะคะก็เป็นโซน shower สำหรับล้างตัวบริเวณภายนอกค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้เขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะตรงทางเดินรอบๆบ้านเลยค่ะเราจะเช็ดถูทำความสะอาดก็ง่ายมากเลยค่ะรวมถึงเขาก็ปลูกต้นไม้ให้ริมรั้วทั้งหมดเลยนะคะ รอบบ้านตรงนี้เขาก็ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ แล้วก็โครงการเขาวางระบบท่อปลวกไว้ให้แล้วค่ะ รวมถึงเขามีรางน้ำฝนนะคะ ติดตั้งไว้ให้รอบบ้านเลยค่ะ ด้านหลังบ้านเขาก็ปูเป็นหินทางเดินไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาเป็นถังเก็บน้ำนะคะ เก็บไว้ใต้ดินค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบริเวณบ้านกันเลยนะคะ ซึ่งพื้นบ้านเขายก step ขึ้นมาค่ะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณ terrace ค่ะ เขาปูกระเบื้องนะคะ ให้เป็นแบบไม่ลื่นเลยค่ะ เป็นกระเบื้องภายนอกค่ะ ทุกคนคะสระว่ายน้ำของเขานะคะ นอกจากว่าเป็นระบบ Overflow ขนาดใหญ่แล้วค่ะ ด้านนี้เขาก็ยังจะมีโซนจากุชี่นะคะ สามารถนั่งนวดตัวผ่อนคลายนะคะ สามารถปรับแรงดันได้ด้วยค่ะ บริเวณ terrace ภายนอกก็จะเป็น terrace ที่กว้างๆเลยนะคะ สามารถนั่งได้ตรงนี้ค่ะ เป็นโซฟารับแขก1ชุดนะคะสำหรับภายนอกค่ะ แล้วก็ด้านนู้นอาจจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารบริเวณกึ่ง outdoor นะคะ บริเวณภายนอกของเขาเนี่ยก็มีพัดลมเพดานไว้ให้ค่ะ แต่จริงๆก็ตอนนี้เย็นสบายเลยนะคะ ไม่ได้ร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมในบ้านกันนะคะ ประตูทางเข้าของเขาเนี่ยค่ะ เข้าได้หลายทางเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ ประตูทางเข้าบ้านจะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ เป็นบานกระจกค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องโถงนะคะ ซึ่งเขาแบ่งฟังก์ชันเป็นโซน living นะคะ ตรงนี้ค่ะนั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วก็จากพื้นนะคะ ถึงเพดานตรงนี้เขาสูงโปร่งเลยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีพัดลมให้นะคะ เป็นพัดลมเพดานลายไม้ค่ะ เข้ากับธีมของตัวบ้าน เขาให้เฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ ก็จะมีทีวีด้านนู้นด้วยนะคะ ให้ทีวีถึง 55 นิ้วค่ะ มีภาพตกแต่งนะคะ รวมถึงแอร์ให้ทั้งหลังค่ะ โซนนี้นะคะ วางโซฟาได้ขนาดใหญ่ค่ะ ถัดไปนะคะ โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องครัวซึ่งเปิ้ลชอบมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นครัวยุโรปนะคะหน้าบานตรงนี้เป็นสีขาวค่ะ เป็นบาน gloss เลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็น top หินแกรนิตสีดำนะคะ ซึ่งเขาให้ตรงนี้ค่ะเป็นซิงค์สำหรับล้างจานนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เราเปิดออกไประบายกลิ่นได้ค่ะ แล้วก็เขามีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นให้ทั้งหลังเลยนะคะ อุปกรณ์ให้ครบเลยค่ะก็ลืมไปด้านนี้เขาจะมีเป็นเครื่องล้างจานให้ด้วยนะคะ พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะสำหรับหลังนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีลิ้นชักเก็บของนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นฮูดสำหรับดูดควันนะคะ ตรงนี้ก็จะไม่ติดศีรษะด้วยค่ะ ด้านนี้เขาก็จะมีเป็นเตาอบนะคะ เตาไมโครเวฟค่ะ ด้านบนก็จะเป็นลิ้นเป็นชั้นสำหรับเก็บของนะคะ ตรงนี้จะเป็น shelf นะคะ ระวางขนมนะคะ อุปกรณ์ได้เยอะเลยค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนโซนนี้ค่ะเป็นตู้เย็นนะคะ ซึ่งเขาให้เป็นตู้เย็นแบบ2ประตูค่ะธีมก็เข้ากันนะคะ เป็นหน้าบานสีดำค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็นเก๋ๆเลยนะคะสำหรับตู้เก็บไวน์ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ เป็นประตูที่เราเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณ island นะคะ ซึ่งเราสามารถเตรียมอาหารค่ะ หรือว่ารับประทานอาหารเล็กๆน้อยๆบริเวณนี้ได้ค่ะ เขาก็จะมีเก้าอี้สตูให้อีก 2 ตัวด้วยนะคะ ตรงบริเวณครัวโถงตรงนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ เขาก็จะมีประตูนะคะ เป็นประตูที่เชื่อมต่อไปยังบริเวณหลังบ้านค่ะ เราสามารถเปิดบ้านเป็น Open Plan ได้นะคะ ในโครงการนะคะเขาให้ผ้าม่านทั้งหลังเลยค่ะ ซึ่งเป็นม่านแบบซ่อนรางนะคะ เป็นแบบ 2 ชั้นค่ะกัน UV 100% เลยค่ะ ด้านนี้นะคะ ถัดจากโซน Common Area นะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องซักล้างค่ะ ซึ่งเขา built in นะคะ ให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ด้านนี้เขาก็มีเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าไว้ให้นะคะ แบรนด์ Electrolux เลยค่ะ จะขาดก็แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้เป็นเครื่องอบผ้านะคะ ก็ใส่บริเวณนี้ได้เลยค่ะ เขาเตรียมไว้ให้แล้ว แล้วก็เขาจะมีเคาน์เตอร์ไว้ให้นะคะ เราจะล้างมือขยี้ผ้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเก็บของเก็บอุปกรณ์ได้นะคะ หลังจากเราซักล้างตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีประตูที่เราสามารถเปิดออกไปนะคะ ตากผ้าบริเวณหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปชมบริเวณโซนพักผ่อนกันค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนทั้ง 3 ห้องนอนนะคะ เปิ้ลพาชมห้องนอนแรกกันก่อนเลยค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ อาจจะทำเป็นห้องนอนของแขกหรือว่าเป็นห้องของเด็กๆ ลูกๆได้นะคะ ซึ่งไซส์ห้องนะคะ ก็ขนาดพอดีพอดีเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะวางเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือบริเวณด้านข้างนะคะ แล้วก็ปลายเตียงเยอะเลยค่ะ เขามีช่องแสงให้ด้วยนะคะ เป็นหน้าต่างนะคะ สามารถเปิดออกได้ค่ะ ก็มีเตรียมตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีแอร์ไว้ให้เรียบร้อยทั้งหลังเลยนะคะ ห้องถัดไปตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะกว้างเลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นโซนโถสุขภัณฑ์นะคะ นั่งแบบกว้างๆนะคะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนสำหรับอาบน้ำซึ่งเขามีเป็นตู้กระจก temper กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ค่ะ มีช่องสำหรับวางของอุปกรณ์แชมพูสบู่นะคะ มี hand shower rain shower แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นให้ทั้งหลังเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะคะ เก็บของได้ด้วยนะคะ ตรงโซนกระจกตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ สามารถเปิดปิดได้แล้วก็ไล่ฝ้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนถัดไปกันเลยค่ะ เป็นห้องนอนที่2นะคะ ซึ่งห้องนอนนี้ค่ะ กว้างเลยนะคะ อันนี้ค่ะวางเตียง 5 ฟุตนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ แล้วก็ด้านข้างเตียงเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีช่องแสงค่ะ เป็นหน้าต่างเปิดได้2บานค่ะสำหรับห้องนอนนี้นะคะ เขาก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ให้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะหน้าบานเป็นกระจกนะคะ สีสวยเลยนะคะ เป็นเกรดพรีเมียมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องถัดไปกันค่ะ ห้องถัดไปจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ แต่ว่าตรงโถงทางเดินตรงนี้ค่ะ เขาก็ยังมีประตูที่ยังสามารถออกไปยังสระว่ายน้ำได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ terrace ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนสุดท้ายค่ะ จะเป็นห้องไฮไลท์เลยค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ เข้ามาห้องเนี่ยค่ะกว้างมากๆเลยนะคะ ซึ่งโซนนี้เขาจะเป็นโซนแต่งตัวก่อนค่ะ เขามี built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เดี๋ยวรอติดกระจกนะคะทางโครงการเขายังไม่ได้ติดให้ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะแขวนเสื้อผ้านะคะ ได้เยอะเลยค่ะ เขาบิวให้จนถึงฝ้าเพดานเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำในห้อง master นะคะ อ่างล้างหน้าของเขาจะเป็นแบบ his and her ค่ะ สามารถใช้งานได้พร้อมกัน 2 ท่านเลยนะคะ top ด้านบนเขา built-in นะคะ ตรงนี้เป็นหินแกรนิตค่ะ แล้วก็กระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกที่ มีแสงไฟนะคะ สามารถไล่ฝ้าได้ด้วยค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนโซนด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ซึ่งเขาให้พื้นที่กว้างเลยค่ะ ไม่อึดอัดเลยนะคะ มี hand shower rain shower นะคะ แล้วก็เป็นตู้ตรงนี้ค่ะ เป็นกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ทำให้น้ำไม่กระเด็นเลอะเทอะเลยค่ะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็มาถึงโซนพักผ่อนจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นโซนห้องนอนค่ะ เขาวางเตียงขนาดใหญ่นะคะ เป็นเตียง 6 ฟุตค่ะ ตรงนี้ค่ะ ห้องกว้างเลยนะคะ มีพื้นที่ข้างๆค่ะ แล้วก็ที่เปิ้ลชอบเนี่ย โครงการเขาให้กระเบื้องแผ่นใหญ่นะคะ ก็คือทำให้รอยต่อเนี่ยมีน้อยค่ะ ปูได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็มีช่องแสงให้2ฝั่งค่ะ แล้วก็ห้องนอนนี้นะคะ เขามีเป็นกระจกเข้ามุมด้วยนะคะ ตรงนี้ทำให้ห้องดูกว้างค่ะ มองเห็นวิวหน้าบ้านนะคะ วิวสวน วิวสระว่ายน้ำ ห้องนอนนี้เขาก็มีประตูที่เปิดออกไปเชื่อมต่อไปยังบริเวณสระว่ายน้ำ ซึ่งเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะ แบบ3บานต่อกันแบบนี้เลยค่ะ ทำให้เราเทควิวสระว่ายน้ำได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขามีฝ้าเพดานนะคะ สูงโปร่งเลยค่ะ ทำให้ห้องเนี่ยค่ะ ดูกว้างนะคะ โอ่โถง แล้วเขาก็มีเป็นพัดลมเพดานให้นะคะ เป็นลายไม้ค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ แล้วก็ทำเลของเขาเนี่ยค่ะ ก็ไม่ไกลจากหัวหินนะคะ เดินทางสะดวกสบายเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ที่ทีมงานฝ่ายขายนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนนะคะ เพื่อขอ location นะคะ นัดชมบ้านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่กับบ้านสวยๆนะคะ ในทำเลหัวหินปรานบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้เปิ้ลต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ